พ่อใหญ่เดียด แล้วง่ายบ่น้อนี่ แผนกดันต่อนี่ โอ้ย เบิ่งทรงคือไก่ไปนาแท้เนาะ ขับรถไปหาเราอยู่ทางพุ่นดีกว่า
เออ เออมายังทำ
อัน ยายแมวบอกไปไถสวนให้
แมวไหนด้วยเนี่ย
แมวเดียวหันลา
โอ้
เป็นแต่แล้วง่ายปะครับนี่
อีกรอบนึงก็แล้วหรอกละ บอกเราเด้อบอกเราถ่ายเด้อ มันขับย้อนดอก
หลายตัวแล้วเนาะ
โอ้ยจะมาพ่อประเดดอกเขา พากันขาหญ้าแล้วเราปลูกหญ้า พญาดาวไหม
เออพ่อใหญ่ดิด
เนี่ย
ข่อยเคยได้ยินเขาว่า เจ้าตัวคนเป็นเป็น
ไผว่าเด้อ
คนซาเบิดบ้าน
เออก็พ่อตัวได้อยู่
ขั้นเจ้าเก่งอีหลี เจ้าตัวข่อยเบิ่งดู
ด้วยอย่างล่ะ
หั่นเห็นบ่สา
เห็น
เจ้าตัวข่อยลงสาเบิ่งดู
ตัวลงสา
เออ
โอ้ย ไม่เป็นบ้าตัวคนลงสาดอกกูตัวบ่เป็น
น่ะ คือว่าตัวเก่งคักแท้สัน
ให้กูตัวขึ้นสานั่นพ่อได้อยู่
ตัวขึ้นสา
เออ
กะสันข่อยสิลงไปในสระให้เจ้าตัวข่อยขึ้นมาโอเคบ่
เอา ตามนั้น เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นหยัง
มีหยังเดิมพันกัน
ขันเจ้าตัวข่อยได้ มือแรงข่อยจะต้มไก่สู้กิน
ตามนั้นเลยเด้อ
ได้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 
เออ มึง
ได้
มึงอยากลองของก็บอกน้อย
โอ้ยลงหมดได้น้อนี่เนาะ คือหกใช่ปะ โอ้ย เอาไปไสบัดนี้ เอ้าเอ้าพ่อใหญ่เดียน ไปไสกลับมาก่อนมาตั๋วข่อยขึ้นสาทำไม โอ้ย ข่อยจะไปยังไงละบาดนี้
แล้วจะหัวปอดมึงแล้ว นั่นละกูตั๋วมึงลงสระอ่ะ
ตั๋วลงสระ ว้าย โอ้ยมาเอาข่อยขึ้นทำไม
<laughs>
ขึ้นยังไงละบาดนี้โอ้ยมันหกแต่บาดนี้ เอาข่อยขึ้นก่อนเดี๋ยว
สนับสนุนโดย ยาสีฟันแอสตาแซน ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง ส่งฮอดบ้าน